โอ้สิได้พระอวยพรให้ไชโยสิทธิโชคขอให้ตนโตเจ้าหายฮ้อนให้อยู่ดี อย่าได้มีเข็นตองอันตรายมาพาปรารถนาให้ไหลซ้อนปงซ้อน อย่าได้ทุกข์เดือดร้อนสรรพสิ่งโพยภัยความทุกข์กายทุกข์ใจอย่าได้มีมาใกล้ ให้เจ้าสีใสเหลี่ยมเทียมพระจันทร์ในเฮียงหงมีแต่สุขเท่านั้นคำเศร้า อย่าได้มี โอ้ยมันเดียว
เอา <laughs> มีอีกวะ
เอาละเอาละ
เอาอีก
ฮะ
มีอีกวะมีอีกคำหนึ่งวะ
เอาอีก
บัดนี้สิได้อวยพรให้ชัยโยสิทธิโชค โภคทรัพย์นับได้รวยล้นคู่สู่แนว อันว่าความเจ็บไข้ทุกหวัดไอทุกพยาธิอย่าได้ปราศ ให้เจ้าปราศจากเว้นเย็นเนี่ยอยู่สบาย ให้ทั้งหลายเจ้า ให้ทั้งหลายเจ้า มันก็ลืมสันตัว
เอ้อ <laughs> ให้ทั้งหลายเจ้าลืมไปเลยติ
มันจำบ่ได้มันบ่ได้ว่า
เอ้อว่าเป็นหยังเอาซ้ำจำได้
อัน อัน แม่บ่มีแนวให้สิอวยให้พร แม่บ่มีแนวให้
เดี๋ยวบุญนุนตอบ
ใส่บุญหนุนตอบประกอบพรสีขอให้นำอยู่ซอยสู้ ขอหนึ่งนั้นให้กายเจ้าเจียงเขางามผุดพองอย่าได้หมองมนเศร้ากายเจ้าอย่าเก้าหมอง ข้อสองนั้นเจ้าอย่าได้ตกต่ำทนทุกข์ให้เจ้ามีความสุขทุกประการทุกภัยอย่ามาใกล้ ข้อสี่นั้นให้อายุเจ้ายืนยาวมันพันปีจังขู่ห่วง ทรัพย์สมบัติทั้งปวงให้เจ้ามีมากล้นไปนายหุ่งเฮียงเด้อ
เอ้ยสา
พอแล้วพอแล้ว
ธุเออพอแล้วบ๊ายบายสันบ๊ายบาย
บายบายจ้า
<laughs>